ชิม่อนคะวันนี้ซีรีส์ของเราเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
Dangerous Romance ครับ
ครับผมหัวใจนายสายลมครับ
อ่า
เรื่องราวเป็นยังไงคะเรื่องนี้
เป็น เหมือนการผ่านสองสังคมครับคือคนหนึงเป็นคนที่ครอบครัวค่อนข้างพร้อม
ใช่ครับ
แต่แค่เราไม่หยิบโอกาสนั้นขึ้นมาเป็นคนที่ไม่เอาไหนครับแต่อีกคนหนึ่งอะเป็นคนที่คอยหาเรียกว่าโอกาสตลอดนะฮะ
เป็นคนใฝ่หาโอกาสตลอดว่าเออทำไมเราถึงแบบไม่มีโอกาสเหมือนเขาเราก็ต้องไปแบบไปสู้ไปทำงานหาเงินไปเรียนชิงทุนหรือว่าไปทำอะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยก้าวไปถึงจุดที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ในตอนแรกก็ไม่ได้ชอบขี้หน้ากันนะครับแต่พอเราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องติวด้วยกันอ่ะมันทำให้ เรามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ
character ของแต่ละคนนะคะรับบทเป็นอะไร character ยังไงบ้างเอ่ย
อืมครับก็สำหรับ character ของสายลมนะครับผมก็สายลมเป็นคนที่ บ้านไม่ได้มีฐานะเลยแต่ทีนี้ด้วยความที่บ้านมีฐานะต้องสู้ทุกอย่างต้องคอยหาโอกาสเองต้องคอยสอบชิงทุนต้องคอยหาเงินเรียนเองต้องคอยทำอะไรทุกอย่างเองซึ่งมันต่างจากเขามากเลยครับ
อือฮึ
ที่ character เป็นยังไงนะ
กังหันก็จะเป็นคนที่ทุกอย่างพร้อมครับแล้วก็ครอบครัวสนับสนุนทุกอย่างแต่เราแค่ รู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่างแบบนี้ฮะก็เลยไม่สนใจวันๆก็คือเที่ยวเล่นกินไปแบบนี้ฮะจนวันหนึงมาเจอเนี่ยสายลมทำให้เรามีจุดหมายในชีวิตใหม่อะครับคือการที่อยากจะเป็นนักบอลเลยเนี่ย
เรื่องนี้คือจุดขายจุดเด่นของมันคืออะไรคะเรื่องนี้
จุดเด่นอะโห dark
ผมว่าความ
ทักว่าสู้แล้วลูก
ได้ครับ ผมว่านะความแตกต่างของเราสองคนนะครับมันจะมีความที่เอาเหรอ
อ่า คนละเรื่อง
ความอะไรนะถามว่าอะไรนะครับ
จุดเด่นของเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อจุดเด่น
อ๋อจุดเด่นนะครับก็แน่นอนครับชิม่อนเพิร์ธนั่นเองเป็นจุดเด่น
ไอ้ สุดๆเลย
บอกว่าเป็น เรื่องแรกของเราสองคนด้วยครับกับการที่เราวนโคจรมาเจอกันใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้เราก็ได้ร่วมงานกับพี่ฤทธิ์ร่วมกับ
อืม
ที่แบบว่า เราก็อยากเจออยู่แล้วอยากร่วมงานกับพี่เขาอยู่แล้วครับผมก็ ผมว่า ซีรีส์เรื่องนี้น่าจะออกมาเป็นความ dark ดราม่าแน่ๆครับ
ดราม่า
ก็ต้องรอดูกันครับ
แล้วเราสองคนเตรียมพร้อมเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะ
จริงๆมันแทบไม่ต้องเตรียมเลยนะเตรียมแค่ตัวละครนะคือหนึ่งอ่ะผมกับพี่ชิม่อนสนิทกันอยู่แล้วคุยกันได้อยู่แล้วแบบนี้มันก็จะง่ายมากขึ้นอาจจะต้องไปดูเรื่องบทตัวละครมากกว่าที่มากกว่า
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแบบด้วยความที่มีอะไรคล้ายๆกันเหมือนกันชอบอะไรแบบ
อืม
เหมือนกันจริงๆที่แบบว่า
รถยังเหมือนกันเลยฮะ
เข้ากันง่ายครับก็เลยแบบไม่ต้องปรับอะไรกันมาก
แสดงว่าเรื่องนี้คือไม่มีอะไรหนักใจเลยเตรียมพร้อม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เพิ่งมาเซ็นที่นี่เจอเขาเป็นคู่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างเขาช่วยเหลือยังไงบ้าง
ดีใจมากครับคือบอกเลยพอขึ้นชื่อนี้มาปุ๊บโอเคเลยดีใจมากชิม่อน
ชื่อไหน อ๋อนึกว่าเกิดมาชื่อแรกแล้วนนท์ไม่ใช่นะ
<laughs>
อ่ะ
รู้สึกว่า อุ่นใจครับแล้วเพราะว่าการเล่นแบบนี้ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันเราซึ่งเขาเล่นดีมากอ่ะพี่เขาส่งบทมาเขาเป็นคนที่โคตรเก่งคนหนึ่งอะครับ รู้สึกว่าเออเราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากแล้วก็สนิทกันอยู่แล้ว ก็เลยดีใจฮะแล้วก็ต้องขอบคุณโอกาสสำหรับที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านให้โอกาสนี้มานะครับ สัญญาว่าจะทำดีที่สุดครับ
อย่างพี่ชิม่อนล่ะคะเป็นไงบ้างเจอน้อง
ครับ
อืม
เพิร์ธเลย เออ เป็นเจ้าบ้านค่ะ
ครับผมด้วยความที่น้องเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับส่วนมากแบบคนที่เข้ามาใหม่มีความตื่นเต้นหรืออะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
นี้นี่ไม่ใช่ครับนี่เข้ามาด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจจริงๆแล้วแบบว่าจะเป็นนักแสดงที่ดี
อา
ซึ่งน้องเขาก็ทำได้จริงๆโอ้ยไม่เอาไม่ไหวกัน <laughs> เขินเลย จริงๆน้องมีความแบบตั้งใจมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำการบ้าน
ค่ะ
เรื่องการเข้าบทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องจริงจังการทำงานมากๆครับแล้วบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้น้องจะเต็มที่แน่นอน
นี่
อย่างวิธีละลายพฤติกรรมด้วยการทำอะไรกันเหรอคะ
กินข้าวกันครับ
ใช่ครับ
<chuckles>
อืม
กินข้าวเนี่ยคุยกันมันก็ การกินข้าวนี่สำคัญนะ
สำคัญมากครับ
แล้วแบบเออแบบได้คุยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอันนี้มันก็
อย่างในเรื่องเหมือนเมื่อกี้บอกว่าจะต้องมีแบบไม่ชอบหน้ากันยากไหมคะเพราะว่าพี่เขาก็น่ารักมากเลย
ละลายมากขึ้น
เฮ้ย
พี่ <chuckles>
บ้าบอ อ่า
ก็อะไรนะ
เอา
<chuckles> เพิร์ธ
อ่ะ
ค่ะนั่นแหละถามบอกว่าแบบเหมือนต้องลืมไปเหมือนกันคำถาม บอกว่าเออต้อง
ต้องเกลียดกันตอนแรกมันเกลียดกันแล้วจะเกลียดลงไหมเพราะว่าพี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะ
อา คืออย่างสมมุติถ้าเป็นเพิร์ธอะนะครับก็คงไม่เกลียดชิม่อนนะครับแต่ถ้าเป็นกังหันแบบนี้มันพอตามเรื่องมันก็เราก็เล่นตามตัวละครครับ
ตามตัวละคร
อือฮึ ใช่
อย่างความคาดหวังในเรื่องนี้เยอะไหมคะด้วยความที่ทุกคนแบบกรีดกราดตั้งแต่คนด้วยกัน
คือก็
ก็ถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนักแสดงไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทางพี่ๆทีมงานเขาเต็มที่กันอยู่แล้วครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ออกมาดีๆ
อือฮึ อือฮึ
นี่จิกหมอนรอได้เลยนะคะความน่ารักความแบบประชดประชันปาดน้ำตารอดิ
โอ้ยเรื่องนี้มีทุกอารมณ์เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเตรียมทิชชู่ปาดน้ำตาหรือว่าจะเป็นหมอนที่เอาไว้จิกก็ต้องเตรียมเอาไว้ด้วยครับ
อืม
แสดงว่าจัดเต็มมากๆเรื่องนี้
โอ้ครบทุกรสครับ
ครับ ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนให้ติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับทุกเราทุกคนแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมากครับ
ครับ